ช่วงนี้กระแส เอ เอฟ สิบ กำลังกลับมานะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวน้องในบ้าน AF รุ่นเดียวกันเลยก็คือน้องหงหยก เอ เอฟ สิบ นะครับ ไหนใครที่เป็นแฟนคลับน้องเนี่ยแสดงตัวหน่อยได้ไหมครับ น้องหงหยกเนี่ยตอนที่อยู่บ้าน เอ เอฟ สิบ ด้วยกันเนี่ยตอนนั้นก็เคยทำจมูกครั้งแรกเนาะยังเด็กอยู่แล้วก็น่ารักในแบบของน้องนะครับ ก็หลายๆคนก็โดนตกไปจากผลงานของน้องหลายๆงานเลยเนาะแต่ปัจจุบันนะครับน้องหงหยก เอ เอฟ สิบ ได้มาแก้ไขจมูกที่ API Clinic เรียบร้อยแล้วพี่หมอนี่แหละเป็นคนแก้ไขให้เองเพราะว่าน้องเนี่ยต้องการหน้าที่ดูสวยหวานแล้วก็โตขึ้นแล้วจมูกเดิมไม่ใช่ไม่สวยนะแต่จมูกเดิมเนี่ยจะเป็นสวยในเรื่องของสวยเด็กๆ สวยแบ๊วๆแล้วก็น่ารักน่ารักมากกว่านะครับลุคใหม่ที่อยากได้ก็คือต้องการให้ปลายโด่งขึ้น สันชัดขึ้น แล้วก็มีความหวานอยู่ในแบบของน้องหงหยกเองนะครับซึ่งหมอก็เลือกใช้เทคนิค Advanced Tip ยืดผนังกั้นจมูกด้วยกระดูกอ่อนของน้องเอง ซึ่งเป็นกระดูกอ่อนหูนะครับก็จะทำให้ได้ปลายจมูกที่ slope ขึ้นตั้งขึ้น โด่งขึ้น แล้วก็ตรงบริเวณสันเนี่ยก็ยังหวานอยู่นะครับเลือกทรงให้เป็นทรงในสาวญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าน้องไม่ชอบแบบเกาหลีจ๋าแล้วก็ไม่ชอบแบบพศจีนจ๋าแต่ว่าหมอว่าหน้าของน้องเนี่ยเหมาะกับสาวญี่ปุ่นมากกว่าก็เลยเลือกไปทางนี้นะครับแล้วก็ออกมาได้เหมือนสาวญี่ปุ่นจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างเข้ากับบุคลิกของน้องนะครับที่มีความหวานแล้วก็ความน่ารักในตัวเองนะครับดูโตขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไม่แบ๊วเหมือนเดิมแล้วนะครับใครที่เสริมจมูกมานานแล้วอยากแก้ไขจมูกนะครับก็ลองปรึกษาคุณหมอที่ไว้ใจแล้วก็มีเทคนิคที่แก้ไขปัญหาให้เราได้นะครับอ้อลืมบอกไปว่าเคสนี้ทำมา หก เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องหงหยก เอ เอฟ สิบ ครับเลือกสิ่งที่ปลอดภัยให้กับตัวเองก่อนความสวยและสิ่งดีๆในชีวิตก็จะตามมา More Safety More Beauty ยิ่งปลอดภัยก็ยิ่งสวยครับ